Why Nations Fail บทเรียนที่ประเทศไทยต้องไม่ล้มเหลว กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมนะคะ ได้จัดทำจัดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนนะคะ ความรู้ความเห็นรวมทั้งประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของวันนี้ที่สำคัญเลยก็คือเรื่อง Why Nations Fail นะคะ บทเรียนที่ประเทศไทยต้องไม่ล้มเหลว ขออนุญาตโชว์ให้ดูนะคะ เป็นหนังสือที่เป็นที่มาแล้วก็นักศึกษาของคณะเศรษฐศาสตร์ในหลายวิชาก็จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งหนังสือนี้ก็คือ Why Nations Fail นะคะ The Origins of Power Prosperity and Poverty นะคะ ซึ่งผู้เขียนทั้งสองท่านนี้ Daron Acemoglu เนี่ยกับเจมส์ เอ โรบินสันก็ได้รับรางวัลนะคะ ด้าน Nobel Prize ด้านเศรษฐศาสตร์เมื่อปีที่แล้ว เพื่อให้เราได้ได้เข้าใจนะคะว่าหนังสือนี้เขาพูดอะไร แล้วก็มีอะไรที่เราสามารถที่จะเอาไปเป็นบทเรียนได้บ้างนะคะ ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรปราณี ทินกรค่ะ อดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และราชบัณฑิตค่ะ ซึ่งท่านจะกรุณาเกริ่นนำนะคะ ในเรื่องทำไมชาติล้มเหลว บทปริทัศน์หนังสือ Why Nations Fail ค่ะ ซึ่งเป็นบทความที่นำเสนอต่อที่ประชุมสำนักธรรมศาสตร์และสำนักธรรมศาสตร์และการเมืองนะคะ ราชบัณฑิตยสภา เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
หนังสือเล่มที่ดิฉันอ่านเนี่ยคือหนังสือเล่มนี้นะคะอ่านค่อนข้างยากเพราะว่าข้อมูลเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เขาต้องการอธิบายที่มาของอำนาจความรุ่งเรือง prosperity นะคะแล้วก็ความยากจน แล้วในบทที่หนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็ มีการนำ ตัวอย่างคือประเทศคือเมืองที่ชื่อโนกาลิสนะคะซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ตรงขอบชายแดนของเม็กซิโกกับสหรัฐอเมริกาแล้วเขาก็บอกว่าเมืองเนี่ยเดิมมันเป็นเมืองเดียวกันประชาชนมีวัฒนธรรมเดียวกันเชื้อชาติเดียวกันภาษาเดียวกันและมีทรัพยากรธรรมชาติเหมือนกันก็คือปลูกต้นวอลนัทจนกระทั่งมาถึงปีที่สหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกมีสงครามกันก็แยกดินแดนเป็นฝั่งเหนือเป็นของสหรัฐฝั่งใต้เป็นของเม็กซิโก แล้วพอเวลาผ่านไปหลายสิบปีมามาพิจารณาดูระดับความเป็นอยู่เนี่ยก็พบว่าคนที่อยู่ฝั่งเหนือเนี่ยมีมาตรฐานการครองชีพหรือมาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีกว่าทางทางใต้มากนะคะและอีกอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขานำมาพูดถึงก็คือประเทศเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ซึ่งจริงๆเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เคยเป็นประเทศเดียวกันอยู่ในคาบสมุทรเกาหลีนะคะที่เขาเรียกว่า Korean Peninsula ญี่ปุ่นเคยครอบครองเกาหลีนะคะและหลังจากสงครามโลกญี่ปุ่นเนี่ยแพ้สงครามก็จำเป็นที่จะต้อง ยกเกาหลีให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรแล้ว ก็แบ่งครึ่งเหนือเส้นขนานที่สามสิบแปดให้สหภาพโซเวียตรัสเซียเป็นคนดูแล ใต้เส้นขนานที่ สามสิบแปด คือประเทศเกาหลีใต้เนี่ยก็ให้สหรัฐอเมริกาเป็นคนดูแล ซึ่งสหภาพโซเวียตก็ใช้ระบอบคอมมิวนิสต์ในการปกครอง ในขณะที่ฝั่งทางใต้เกาหลีใต้เนี่ยก็ใช้ระบอบ จริงๆจะเรียกว่าประชาธิปไตยก็ไม่ไม่ไม่อาจจะเรียกได้เต็มปากนะคะเพราะว่าผู้นำประเทศในยุคแรกๆของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นผู้นำเผด็จการ และหลังๆถึงจะได้เปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตย แต่หลังจากเวลาผ่านไปหลายสิบปีเนี่ยก็พบว่าเกาหลีใต้เนี่ย มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าเกาหลีเหนือเยอะนะคะ อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลกนะคะในขณะที่เกาหลีเหนือเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงนะคะเขาก็บอกว่าประเด็นอย่างนี้เป็นประเด็นที่เราควรจะต้องเข้าไปพิจารณาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเหล่านี้ เพราะว่าเกาหลีนี่เหมือนกันทุกอย่างนะคะประเทศเดียวกันเชื้อชาติเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกัน ภาษาเดียวกัน ทรัพยากรเหมือนกัน แต่พอแบ่งแยกออกไปแล้วเนี่ยทำไมจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ